สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้จะมาคุยจัดเต็มถึงควันหลงศึกฟุตบอล AFC Champions League ครับในเกมที่ บีจี เอาชนะคาย่าทีมจากฟิลิปปินส์ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 4-1 นะครับทำให้ บีจี นะครับเป็นตัวแทนจากสโมสรไทยลีกทีมแรก ที่เก็บชัยชนะได้ในศึกฟุตบอล AFC Champions League ในปีนี้ เรียกได้ว่าเป็น 3 แต้มที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขและมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยผลงานไม่ดี ขณะที่การท่าเรือเชียงรายราชบุรีต่างก็แพ้หมดในศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับชัยชนะเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับ บีจี เต็มๆกับการเก็บ 3 แต้ม หลายคนอาจจะบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะคาย่าเนี่ยคุณภาพทีมไม่ได้ดีเท่าไหร่ ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่สำหรับผมนะครับก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นซะทีเดียว เพราะฟุตบอล AFC Champions League เนี่ยพูดตามตรงนะครับไม่มีเกมไหนที่ง่าย และทุกทีมที่มาเล่นรายการนี้บอกเลยว่าเขี้ยวมากๆ ต้องชื่นชม บีจี ทั้งทีมงานสตาฟโค้ชวางแผนมาดี และก็นักเตะ บีจี ก็ทำได้อย่างดีเล่นได้เหนือกว่าคู่ต่อสู้เยอะมากๆนะครับ เข้าใจนะครับว่าคาย่าเนี่ยเมื่อเทียบกับทีมอื่นในกลุ่มเป็นรองอยู่แล้ว แต่ถ้าประมาทก็เสร็จเขาได้ ซึ่ง บีจี ก็ไม่ประมาทและเตรียมทีมมาดี และก็ทำได้ตามเป้าหมายสำเร็จแถมยิงประตูได้อย่างขาดลอย เพราะฉะนั้นแฟนบอล บีจี ดีใจกับทีมได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจใคร 3 แต้มเกมนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับ บีจี ในการประเดิมฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างมาก แต่ต้องยอมรับว่าเกมแรกเนี่ยไม่มีนัดไหนที่ง่าย แต่ บีจี ถือว่าสอบผ่านอย่างมากนะครับ โดยสถิติเกมที่ บีจี เอาชนะคายา FC ออกมาดีมากๆนะครับ หาโอกาสยิงได้ถึง 17 ครั้ง ตรงกรอบถึง 9 ครั้งเป็น 4 ประตู ครองบอลถึง 62% นะครับ แล้วก็ผู้เล่นคายาก็โดนใบแดง แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะนักเตะเขาหยุดดิโอโก้ไม่อยู่ ก็สมควรได้รับไป เป็นเกมที่ บีจี เล่นได้โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายอย่างที่ยังต้องปรับสำหรับ บีจี โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่ผ่อนเกมไปหน่อย จนเสียประตูตีไข่แตก แต่ผมมองว่าในช่วงท้ายเกมวิทมาเฮดโค้ช บีจี เนี่ยเขาลองนักเตะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเกมขาดไปแล้ว ซึ่งวิทมาผมเชื่อว่าก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งย้ำเตือนว่าฟุตบอลระดับเอเชียจะประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวไม่งั้นโดนยิงแน่ ๆ อีกทั้งตัวผู้เล่นสำรองของ บีจี ที่ได้รับโอกาสลงเล่น ต้องแสดงศักยภาพให้ดีกว่านี้นะครับ ทั้งเอเนสโต ชาวัตแล้วก็รวมไปถึงเควิน อินเกรโซนักเตะใหม่ที่วันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ดีกว่านี้ เพราะมีหลายจังหวะที่ยังเล่นไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมนะครับสำหรับเควิน อินเกรโซ แต่สิ่งที่ผมชอบเกมนี้ของ บีจี ก็คือจังหวะการเข้าทำเกมรุก และมีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะประตูที่ 2 ที่ทำได้เนี่ยได้รับคำชมจาก AFC มากๆจังหวะที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยทะลุช่องให้กับดิโอโก้หรือซานโตหลุดเข้าไปยิงเป็นจังหวะเข้าทำที่สวยงามจริงๆนะครับธิติพันธ์เนี่ยจ่ายทะลุช่องดีมากๆขณะที่จังหวะของดิโอโก้ที่เปิดให้ธีรศิลป์แดงดาหม่งก็เป็นจังหวะที่เข้าขากันรวมไปถึงยังมีอีกหลายจังหวะและมันก็แสดงให้เห็นถึงระบบการเล่นของ บีจี นะครับที่ต้องบอกว่าดูโอเคทีเดียวดูมีแท็กติกดูมีวิธีการไม่ได้เข้าทำมั่วๆและผมก็ชอบวิงแบ็ก2ฝั่งของ บีจี ในเกมนี้นะครับทั้งยอดรักแล้วก็สันติภาพจันง่อมเล่นได้มันจริงๆนะครับแต่เสียดายจังหวะสุดท้ายเรื่องของการเปิดบอลที่ต้องปรับอย่างชัดเจนเลยต้องเปิดให้แม่นกว่านี้และมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้นะครับก็คือการประสานงานของพี่มุ้ยธีรศิลป์กับดิโอโก้คาร์ดบอลคู่นี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆโดยเฉพาะดิโอโก้หรือซานโตนะครับที่ยังคงเก่งกาจไม่เปลี่ยนถึงแม้จะอายุเยอะแต่สภาพร่างกายโคตรดีเล่นงานนักเตะคาย่ากระจุยสถิติหลังเกมบอกชัดนะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยดิโอโก้ยิงเข้ากรอบ3ครั้งเป็น2ประตูสร้างสรรค์โอกาส4ครั้งมากที่สุดในสนามผ่านบอล33ครั้งอัตราการผ่านบอลสำเร็จ 69.7% ชนะการดวลคู่ต่อสู้7ครั้งมากที่สุดในสนามนะครับชนะการดวลลูกกลางอากาศ2ครั้งเคลียร์บอลสำเร็จ1ครั้งสกัดบอลสำเร็จ1ครั้งแล้วก็แอสซิสต์1ลูกเรียกใบแดงคู่แข่งได้อีกนะครับเรียกได้ว่าเจอทีมระดับนี้เนี่ยระดับอาเซียนดิโอโก้บอกเลยว่าขนมกรุบนะครับเก็บกินสบายต้องบอกว่าดิโอโก้เหนือชั้นและต้องชมว่าการวางวิธีการเล่นให้ดิโอโก้ของวิทมาเนี่ยค่อนข้างยอดเยี่ยมทำให้ดิโอโก้มีอิสระโยกไปซ้ายทีโยกไปขวาทีนะครับทำให้นักเตะของคาย่าเนี่ยปิดดิโอโก้ไม่อยู่เรียกได้ว่าคุณภาพของดิโอโก้เนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่สูงมากๆของฟุตบอลไทยลีกนะครับหลังจบเกมดิโอโก้นะครับได้สัมภาษณ์ว่าดีใจมากที่ยิงประตูได้ที่สำคัญ บีจี คว้า3แต้มทำให้เขามีความสุขมากๆและตอนนี้ขอโฟกัสกับการเล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอย่างเต็มที่และไม่ใช่แค่เพียงเขาที่มีความหวังที่จะทำให้ดีที่สุดในทุกเกมทุกคนในทีมก็เช่นกันแต่ทีมจะมองไปทีละนัดและเก็บ3แต้มเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับอันนี้เป็นคำพูดของดิโอโก้เรียกได้ว่าสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์ดิโอโก้นี่ต้องบอกว่าสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้กับ บีจี ได้ดีจริงๆเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์สำหรับ บีจี อย่างมากในการดึงดิโอโก้มาตั้งแต่เมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้วจนมาต่อยอดในฟุตบอลระดับเอเชียนะครับเป็นการวางแผนที่ดีจริงๆสำหรับ บีจี นะครับขณะที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับเขายังคงแสดงให้เห็นว่าพิษสงของเขายังมีอยู่มากมายนะครับ ผมชอบที่วิทมาเนี่ยให้พี่มุ้ยไปอยู่ในกรอบเขตโทษคอยยิงประตูเป็นหลักไม่ต้องลงมาล้วงบอลหรือลากไปยิงแบบสมัยวัยรุ่นเพราะสภาพร่างกายของพี่มุ้ยเนี่ยไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดให้พี่มุ้ยเนี่ยเข้าใกล้กรอบเขตโทษมากที่สุดพี่มุ้ยยังคงอันตรายอยู่เสมอนะครับ2ประตูที่ทำได้ในเกมนี้ก็ถือว่าสัญชาตญาณกองหน้าของพี่มุ้ยยังคงเฉียบคมนะครับทั้งจังหวะยิงในกรอบเขตโทษแล้วก็จังหวะหม่งทำประตูเขายังคงเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยในตอนนี้นะครับ ทำให้ในตอนนี้ประตูที่ยิงได้นะครับ2ประตูเนี่ยทำให้พี่มุ้ยเป็นนักเตะไทยที่อายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มและตอนนี้ก็ยิงไปแล้ว8ประตูในฟุตบอลถ้วยเอเชียนะครับมากที่สุดในบรรดานักเตะไทยที่ยังเล่นอยู่นะ ขณะที่สถิติในเกมที่ผ่านมาของพี่มุ้ยก็อยู่ในระดับที่ดีอย่างมากยิงเข้ากรอบ3ครั้งเป็น2ประตูนะครับสร้างสรรค์โอกาส2ครั้งผ่านบอล11ครั้งอัตราการผ่านบอลสำเร็จ 72.7% ชนะการดวลคู่ต่อสู้2ครั้งชนะดวลลูกกลางอากาศ1ครั้งเรียกได้ว่าการประสานงานของพี่มุ้ยกับดิโอโก้เนี่ยช่วยเกมรุกของ บีจี ได้มากจริงๆและได้มากกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยเพราะอย่างที่ทราบว่าซีซั่นที่ บีจี เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยพี่มุ้ยกับดิโอโก้ไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันเท่าไหร่นักเพราะพี่มุ้ยเจ็บบ่อยและยังจูนกันได้ไม่ติดแต่หลังจากที่เขาได้มีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันพักใหญ่ๆรวมถึงสภาพร่างกายของพี่มุ้ยและดิโอโก้ก็อยู่ในขั้นที่สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าถึงแม้พี่มุ้ยกับดิโอโก้จะอายุเยอะแต่ประสิทธิภาพยังคงแน่นปึกทีมไหนประมาทก็โดนได้เหมือนกันนะครับและยิ่งคู่นี้เข้าใจกันเมื่อไหร่เนี่ยคนนึงเปิดคนนึงยิงเนี่ยโอ้โหเป็นคู่กองหน้าที่อันตรายมากๆในฟุตบอลไทยลีกในปีที่กำลังจะมาถึงรวมถึงฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้ผมคิดว่า2คนนี้ยิงประตูคู่ต่อสู้ได้ทุกทีมนะครับผมชอบเขาทั้งคู่เล่นร่วมกัน คือคลาสฟุตบอลของพี่มุ้ยกับดิโอโก้เนี่ยทันกันจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับเป็นคู่หูที่อันตรายอย่างมากเป็นกองหน้าที่แฟนบอลชาวไทยฝันว่าอยากจะเห็นร่วมกันในตอนนี้ เป็นความจริงแล้วนะครับและทั้งคู่ก็ประสานงานกันได้โอเคเลยนะในเกมที่ผ่านมาก็พิสูจน์นะครับดิโอโก้2ประตู1แอสซิสต์พี่มุ้ย2ประตูนะครับขณะที่หลังจบเกมวิทมาเฮดโค้ช บีจี เขาบอกว่าเป็นเกมที่ดีมากๆและไม่ง่ายเลยแต่ก็โชคดีและทีมก็ทำได้ดีด้วยที่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้และจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่น บีจี ในเกมต่อๆไปและก็ทีมเนี่ยจะพยายามทำเต็มที่ในทุกๆเกมซึ่งมีความยากพอๆกันนะครับ วินมายังบอกว่าการเสีย1ประตูกับการที่คู่แข่งเหลือ10คนเนี่ยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่มันก็เป็นวิถีของฟุตบอลที่จะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ตอนนี้พยายามหาสมดุลในการ rotation ผู้เล่น ซึ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญต่อทัวร์นาเมนต์ซึ่งจะช่วยสร้างผลดีให้กับทีมด้วย วันนี้มีความสุขมากที่ทีมชนะดิโอโก้ยิงประตูได้ธีรศิลป์ก็ยิงประตูได้ มันทำให้เป็นผลดีของ บีจี และเรียกความมั่นใจของแนวรุก บีจี กลับมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้สวยงามของ บีจี แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ต้องเตรียมทีมให้ดีต่อเนื่อง เพราะนี่มันเพิ่งเกมแรกนะครับ หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และฟุตบอลรายการนี้ระดับ AFC Champions League ย้ำอีกครั้ง ไม่ว่าจะเจอทีมไหนไม่มีคำว่าง่ายทั้งนั้นนะครับ ขณะที่ผลการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มของ บีจี เนี่ยเป็นอุนซานฮุนไดแชมป์เก่าจากเคลีกเกาหลีใต้นะครับเฉือนเอาชนะเวียดเทลแชมป์วีลีกเวียดนามไปในช่วงท้ายเกม1-0 บอกเลยว่าคู่นี้เล่นกันสนุกมากๆ เวียดเทลทีมนี้ไม่ธรรมดานะครับ นักเตะพวกเขาฟิตมากๆ วิ่งสู้กับอุนซานฮุนไดทีมจากเคลีกที่ความฟิตระดับท็อปของเอเชียได้ดีจริงๆนะครับ เกมรับของเวียดเทลค่อนข้างดีด้วย แต่ทว่ามาเสียสมาธิพลาดในช่วงท้ายเลยโดนลงโทษ แต่โดยรวมเนี่ยเวียดเทลสู้อุนซานได้ดีจริงๆ ผมนั่งดูเนี่ยโอ้โหฟุตบอลทั้งคู่ฟิตแล้ววิ่ง pressing ใส่กันมันจริงๆ เพราะฉะนั้นดูจากฟอร์มของ2ทีมนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายของ บีจี เลยนะครับ เพราะเป็น2ทีมที่ฟิตและวิ่ง pressing หนักมากๆ เพราะฉะนั้น บีจี ต้องวางแผนรับมือให้เป็นอย่างดีนะครับ ประมาทไม่ได้เป็นเด็ดขาด อีกทั้งมาตรฐานฟุตบอลเวียดนามยอมรับว่าดีขึ้นมากๆในระดับสโมสร ขณะที่ทีมชาติเขาไปไกลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น บีจี ต้องเตรียมทีมให้ดี ความฟิตต้องมีให้ถึง แต่โดยรวมนะครับ ผมยังมองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สูสีอย่างมาก ทุกทีมทันกันหมด แต่อยู่ที่สมาธิแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ ซึ่งผมมองว่า บีจี ไม่เป็นรองใคร เพราะนักเตะพวกเขาแต่ละคนผ่านเวทีเอเชียมามากมายนะครับ ไล่ดูพี่มุ้ยเล่นเจลีกมาแล้ว เล่นบอล AFC Champions League มาเพียบกับเมืองทอง ดิโอโก้เล่น AFC Champions League ยิงประตูได้หลัก 10 ลูกในบอลเอเชียกับบุรีรัมย์ยะโฮ แล้วก็กับ บีจี ก็ยิงได้นะครับ สารัชอยู่เย็นก็มีประสบการณ์ วิกเตอร์ตุนเยสไม่ต้องห่วงนะครับ เล่นได้อย่างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ห้ามประมาทนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะพบกับแชมป์เก่าอย่างอุนซานฮุนไดนะจากเกาหลีใต้ในวันอังคารที่ 29 มิถุนายน เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ก็ถ่ายทอดสดทาง True Sport เหมือนเดิม หลังจากจบนัดเจออุนซานฮุนไดเนี่ย บีจี จะเจอเวียดเทล 2 นัดเลย เรียกได้ว่าทุกนัดของ บีจี สำคัญสุดๆ ต้องมีสมาธิให้เยอะและเตรียมทีมให้ดีนะครับ ก็หวังว่า บีจี เนี่ยจะมีผลงานที่ดี เพราะนี่คือทีมความหวังของฟุตบอลไทยในเอเชียครั้งนี้ ก็ต้องรอดูว่า บีจี จะไปได้ไกลแค่ไหนในฟุตบอล AFC Champions League นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยอมยิ้มก็คือเรื่องของวิกเตอร์คาโดโซนะครับแนวรับจอมแกร่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดต้องบอกว่าเขายังคงมีฟอร์มการเล่นที่มาตรฐานระดับสูงในฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นแนวรับคนสำคัญของ บีจี นะครับ เห็นไหมช่วงหลังนะครับวิกเตอร์คาโดโซเนี่ยเขามีข่าวว่าเขาเนี่ยอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยมากๆตามเพจต่างๆเนี่ยเวลาแฟนบอลไปถามวิกเตอร์ว่าสนใจเล่นทีมชาติไทยไหมวิกเตอร์บอกไม่ปิดโอกาสพร้อมที่จะไปช่วยทีมชาติไทยนะครับและตอนนี้วิกเตอร์เนี่ยอยู่เมืองไทยมานานพูดภาษาไทยได้เป็นอย่างดีเห็นจากคลิปล่าสุดของ บีจี นะครับเป็นนักเตะต่างชาติที่เขาอินกับฟุตบอลไทยมากๆล่าสุดเนี่ยวิกเตอร์คาโดโซเขาได้รับรางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็แท็กรางวัลนี้ให้กับวิกเตอร์คาโดโซและวิกเตอร์คาโดโซก็แท็กลง IG Story ส่วนตัวขอพาสปอร์ตหน่อยครับโอ้โห ก็คือพูดง่ายๆอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแหละครับวิกเตอร์คาโดโซเรียกได้ว่าทำเอาแฟนบอลชาวไทยยิ้มมากๆจริงๆอ่ะผมคิดว่าเราอยากเห็นอยู่แล้ววิกเตอร์คาโดโซกับการโอนสัญชาติมาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะอย่าลืมว่าวิกเตอร์เนี่ยเขาเป็นนักเตะต่างชาติแต่เขาอินกับฟุตบอลไทยมากและเขาก็รักฟุตบอลไทยไม่ต่างจากนักเตะไทยนะครับแต่ในมุมมองผมการโอนสัญชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแต่การที่วิกเตอร์ออกมาแสดงความตั้งใจแบบนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยรักเขามากขึ้นแน่นอนนะอ่ะก็รอดูไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นเรื่องราวที่ชวนให้แฟนบอลชาวไทยยิ้มได้มาฝากกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ